สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกท่านวันนี้เราทำกิจกรรมวันแม่ค่ะ12สิงหานะคะกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็มีแม่ๆนะคะ หลายแม่นะคะ เป็น 10-20 แม่นะคะเราก็จะพากันไหว้แม่ของเรานะคะเพื่อนๆมีดอกไม้นะคะมีดอกไม้มีมาลัยนะคะ แม่ใครแม่มันนะคะ ใครท่านไหนที่ไม่ได้นำแม่มาก็ไหว้นะคะไหว้คุณยายนะคะคุณยายหลายๆท่านนะคะเพื่อนๆกิจกรรมของเรานะคะ วันแม่แห่งชาติ นะคะ ลูกทุกคนประจำนะคะประจำที่ไหว้แม่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ1 2 3แม่ก็ให้พรนะคะอวยพรวันแม่นะคะ มีดอกไม้มีมาลัย นะคะ อวยพร สุดยอดกิจกรรมนะคะวันแม่จัดทุกปีนะคะเพื่อนๆวันแม่แห่งชาติ12สิงหานะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะกิจกรรมดีๆวันแม่แห่งชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ